สวัสดีค่ะน้องๆ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกที่เราได้เจอกันนะคะ วันนี้นะคะพี่โบก็เลยดึงเลือกเอาหนึ่งคำถามค่ะ ที่เป็นคำถามยอดฮิตสำหรับน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ น้องๆทุกๆคนนะคะก็คงจะมีคำถามสงสัยกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่หนึ่งในคำถามยอดฮิตก็คือถามพี่โบบ่อยมากว่า เอ๊ะพี่โบคะมีวิธีการจำคำศัพท์ยังไงให้จำได้ง่ายจำได้เร็วที่สุดนะคะ วันนี้พี่โบก็เลยจะมีคำตอบมาชี้แจงแถลงไขให้น้องๆได้รับชมและรับฟังกันนะคะ เราลองไปดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีการจำคำศัพท์ยังไงบ้าง ไปชมกันเลย
Now let's go.
ค่ะเทคนิคแรกนะคะ เทคนิคที่1ค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วรอบๆตัวเราเนี่ยนะคะมีคำศัพท์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดให้เราได้เรียนรู้นะคะ น้องๆเคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่า พี่โบยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ นี่เลย นี่ วันนี้เราได้ความอนุเคราะห์นะคะ จากข้าวโพดคอนเน่นะคะ ขนมที่เห็นเรานึกถึงในวัยเด็ก ไม่รู้ว่าน้องๆในวัยเด็กกินกันบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าน้องๆดูเนี่ยพลิกไปด้านหลังค่ะ ด้านหลังนี้นะคะ เห็นไหมคะเขาจะบอกว่าส่วนประกอบสำคัญนะคะ เป็นภาษาไทย แล้วก็มีคำว่า ingredients เป็นภาษาอังกฤษให้เรานะคะ เห็นไหมจริงๆเราไม่ต้องไปเปิดดิหาคำศัพท์ด้วยเห็นไหมคะ หรือว่าจะเป็นคำว่า แป้งข้าวโพดนะคะเราก็มาดูกันว่าเขาใช้คำว่า corn starch นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เห็นไหมคำศัพท์มีอยู่รอบๆตัวเราจริงๆนะคะ เห็นไหมอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ขอบคุณข้าวโพดอบกรอบคอนเน่ค่ะ
Headed to the park where it
ส่วนเทคนิคที่ 2นั้นนะคะ
started.
ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ย้อนกลับไปเหมือนในวัยอนุบาลของเรานะคะ เวลาท่องศัพท์ค่ะน้องๆก็ แยกแบ่งเป็นทีละ3 3ก็ได้ หรือว่าแยกพยางค์เอานะคะ พี่โบยกตัวอย่างตามนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใช้คำว่า abundant abundant นะคะ เวลาเราท่องค่ะ ก็ท่อง A B U N D A N T abundant นะคะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ A B U N D A N T E นะคะ น้องๆก็สามารถจดจำศัพท์ได้ง่ายขึ้นแล้วค่ะ
Night, us lying in the dark.
ค่ะ แล้วก็เทคนิคที่3นะคะ มันก็สืบเนื่องมาจากเทคนิคที่2เมื่อกี้นี้เองนะคะ เมื่อกี้พี่โบบอกให้ท่องศัพท์นะคะ ให้แบ่งกลุ่มคำในการท่องศัพท์ใช่ไหมล่ะคะ คราวนี้นะคะ advance ขึ้นมาอีกค่ะ ก็คือน้องๆต้องรู้จักฝึกสะกดคำให้เป็น ยังไงล่ะคะ ก็เช่น A อ่านว่า a B U N ออกเสียงว่าบัน อัน บัน นะคะ แล้วก็ D A N T อ่านว่า dant นะคะ ถ้าน้องๆลองดูเนี่ยนะคะ ไม่ยากเลยล่ะค่ะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเห็นไหมคำว่า Ant A N T ant นะคะ คำว่า ant เนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติน้องๆเติมตัว d ก็จะอ่านเป็น dant ใช่ไหมถ้าน้องๆเปลี่ยนใหม่ เป็นตัว t ก็จะอ่านว่า tant ใช่ไหมคะพี่โบยกตัวอย่าง assistant assistant เห็นไหมคะ น้องๆต้องรู้จักการฝึกเอาคำมาผสมกัน หรือยกตัวอย่างเช่น B E N ben P E N pen นะคะ ถ้าน้องๆเติมตัว ch ออกเสียง sh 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 ลงไปเนี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็น bench ben bench นะคะ เห็นไหมคะว่าภาษาอังกฤษไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ก็เหลือแค่จำคำแปลเท่านั้นละค่ะ
I felt my heart was trying to find a place
วิธีการที่ 4 นะคะเห็นอะไรไหมคะในมือของพี่โบเนี่ยน่ารักตุ้งติ้งเชียวเหมือนพวงกุญแจอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอันนี้เรียกว่า flash card นะคะ flash card นะคะ จริงๆ อันนี้เราสามารถหาซื้อได้นะคะตาม ร้านขายเครื่องเขียน เช่น The Mall บางกะปิ B Train อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ B2S เนี่ย ก็จะมีขายเป็นพวงๆแบบนี้เลย อันนี้เราสามารถทำเองได้นะคะ จริงๆแล้วมันก็จะมีแบบสำเร็จรูปนะคะ ที่จะเป็นของ สำนักพิมพ์เมืองนอกก็จะทำขายเป็น flash card แบบสำเร็จรูปเลยนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถทำเองได้โดยแค่มีพวงๆแบบนี้ แล้วก็มีพวงๆแบบนี้เท่านั้นนะคะ flash card ข้อดีของมันก็คือเราก็จดคำศัพท์นะคะที่เราจำไม่ได้เนี่ยลงไป เช่นคำว่า complain นะคะ อันนี้เป็นลายมือน้องเลยนะคะ complain นะคะ เราก็จดด้านหลังนะคะ เป็นคำแปลแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะสามารถพกพา flash card แบบนี้นะคะ ไปได้ทุกที่ทุกเวลาเลยล่ะค่ะ กิ๊บเก๋มาก
Stay, a place where I'd feel.
แล้วก็มาถึงเทคนิคที่ 5 กันแล้วค่ะน้องๆ เทคนิคที่ 5 นี้นะคะ ก็ นี่เลยค่ะ เป็นตะกร้ามาแบบกิ๊บเก๋ยูเรกามากเห็นไหมคะ นี่ น้องๆก็อาจจะไปซื้อตะกร้าเองก็ได้นะคะ แล้วก็บัตรคำศัพท์แบบนี้ก็สามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆนะคะ แค่ซื้อกระดาษสีมาแล้วก็อาจจะมีปริ้นเล็กน้อยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้บัตรคำศัพท์ที่ เป็น synonym แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆที่ชอบจำคำศัพท์ แล้วก็จำเป็นกลุ่ม Family Group ของมันเลยนะคะว่า ในคำคำนี้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เช่นพี่โบยกตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะคำว่ากดขี่ข่มเหงนะคะ ก็จะมี synonym ลงมานะคะ ตอนนี้จดได้อยู่ 4 คำด้วยกันค่ะน้องๆ ก็จะมีคำแรกนะคะ dictatorial imperious นะคะ มีคำว่า overbearing and the last one oppressive นะคะ อันนี้ก็เป็น synonym นะคะ เวลาพี่โบจะจำก็จะจำ4คำรวดเลย ก็แปลว่ากดขี่ข่มเหงนะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่น้องๆสามารถนำไปทำแล้วก็ adapt เองในที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะคะ โอเคไหมคะสำหรับ เคล็ดลับเทคนิคในการจำคำศัพท์ที่เหลือนะคะในข้อต่อๆไปเนี่ยขอยกไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เทปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามได้ในคลิปที่ 2 ของเรานะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Anything we've forgotten, in the rain, in the dark we'll lay. In your arms I'll stay. Anything we have known.